เผยข้อมูล สมาร์ทโฟน Nokia ที่เตรียมจะเปิดตัวในปีนี้มีมากกว่า สิบเจ็ด รุ่น ก่อนหน้านี้ได้มีการยืนยันจากทาง เอช เอ็ม ดี Global ว่าเตรียมที่จะสร้างสมาร์ทโฟนของตัวเองโดยไร้ชื่อ Nokia และเปลี่ยนเป็นชื่อของ เอช เอ็ม ดี ทั้งหมดครับ แต่ล่าสุดก็มีข้อมูลจาก จี เอส เอ็ม China ได้เผยว่ากำลังมีการพัฒนาสมาร์ทโฟนมากกว่า สิบเจ็ด รุ่นใหม่ในแบรนด์ของ Nokia ด้วยครับ โดยรายชื่อสมาร์ทโฟนจาก Nokia มีมากกว่า สิบเจ็ด รุ่น จะเตรียมเปิดตัวภายในปีนี้ทั้งหมด ซึ่งเป็นเพราะข้อตกลงระหว่าง เอช เอ็ม ดี และ Nokia จะอยู่ถึงปี สองพันยี่สิบหก ดังนั้นแบรนด์ Nokia ก็ยังคงอยู่ในตลาดต่อไปครับ ซึ่งรายชื่อโมเดลกว่า สิบเจ็ด รุ่นนั้นมีตามนี้ครับ ที เอ หนึ่งหกศูนย์สาม ที เอ หนึ่งหกศูนย์เจ็ด ที เอ หนึ่งหกศูนย์เก้า ที เอ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ที เอ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ที เอ หนึ่งหกหนึ่งสอง ที เอ หนึ่งหกหนึ่งสาม ที เอ หนึ่งหกหนึ่งสี่ ที เอ หนึ่งหกหนึ่งห้า ที เอ หนึ่งหกหนึ่งหก ที เอ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ที เอ หนึ่งหกหนึ่งแปด ที เอ หนึ่งหกหนึ่งเก้า ที เอ หนึ่งหกสองหนึ่ง ที เอ หนึ่งหกสองสอง ที เอ หนึ่งหกสองห้า และ ที เอ หนึ่งหกสองแปด ครับ ถึงแม้ว่าใน อี มี่ ยังไม่มีการประกาศรายชื่อหรือสเปคต่างๆออกมานะครับ แต่ตัวเลขโมเดลทั้งหมดนี้จะเป็นช่วงรา จะเป็นช่วงราคาของสมาร์ทโฟนที่มีความหลากหลายครับ ขณะที่บางรุ่นก็อาจจะมีลุ้นเปิดตัวในงาน เอ็ม ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงปลายเดือนนี้ด้วยครับ